ได้ป่ะพี่
มันโผล่ที่ร่มตรงนั้นเป็นฝูงนะโอ้ยยิงไม่ถูกไอ้เหี้ย
อืม
ต้องเผื่อเลยนะมึงมึงไปตรงนั้นหาที่ร่มๆอ่ะ
โอ้ไซส์ดีนี่ว่ะ โอ้สองแต้มแล้วพี่ตั้ม มันว่ายรอบเลยไง
ไม่หนีมันไม่เคย
โอ้
มา ลุยต่อ นี่ตรงนี้ พุ่มเลย
อืม ลอยดีเว้ย <laughs> น่าสนุกว่ะ โดนปะ โอ้โดนนี่ว่ะโอ้สามแต้มแล้วพี่ตั้มอะ ใสสวยใสสวย วันนี้คันมือนะครับก็เลยมาหายิงปลากันครับ
มึงเห็นไหมน้ำมันเล็กมันไม่เล็กนะ
ใช่
มันไม่ได้หลอกนะ
เดี๋ยวเลาะดูนี่กัน อุ้ยตามปลากระโดนออกแล้ว
นี่อะไรมาใส่หัวนะ
เนี่ยในถังเนี่ย
ฮะ
ใส่ถังเนี่ย
โอ้เจ้า
พี่อะ
อันนี้แดดมันร้อน
เมื่อกี้มือมันต่อตรงนี้นะตึ๊ดตึ๊ดเลย
โอ้ ยอันนี้ในร่มนะตรงไหนมีพุ่มร่มนะนั่นแหละ
อ๋อมันอยู่ชอบอยู่ในร่มไง
เออมันร้อนอยู่
อ๋อ
นี่พุ่มนี้เนี่ย
ไหน
ต้นไม้ไอ้นั่นโดดๆแห้งๆนี่ต้นไม้แห้งๆเห็นป่ะ
อ๋อให้ผมไปนู้นไง เออ
นั่นน่ะนะ
เออ
มองลงมาหลายตัวเลยนะเป็น
นี่นะเนี่ยละ
สิบนะมึงดีๆนะ กูรถกูมันตากแดดกูมันหลบไง
อ๋อ มาแล้วมาแล้ว
มันต้องหาไม้ขัดบ้างไอ้เหี้ย
คืนนี้ พี่ไม่หาไม้มัดละ นี่เต็มสี่เต็มสี่
ต้นนู้นใหญ่กว่าเปล่าวะ
เดี๋ยวปืนหันมานี่ โอ้โหตัวสวยวะ งวงลูกดอกเด้อ เต็มสวยเต็มสวย
นั่งยากต้อง เยอะมาทิ้งโอ้โห แล้วมันอยู่ข้างบนมันยิงกดดิ่งลงอะง่ายกว่าด้วย
ดีกว่าเสมออย่างเงี้ยเนาะ
เนี่ยตรงกระไดเนี่ยเนาะ
พี่ดึงไปเลย เดี๋ยวผมจะว่าจะอยากรถยิงเอาเนี่ย
นี่มันยังไม่เย็นนะนี่มันยังไม่มาตอดนะ
ต้อง5 โมงไปไง
ไม่รู้ว่าวันหมดอะ เอ๊ะน้ำมองนี่ก็ไม่เห็นด้วยนะไอ้เหี้ย
เนี่ยโผล่หน้ามาค่อยค่อยหาเฮ้ย
นี่ก็ไม่เห็นด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย
อยู่ข้างล่างเงี้ย
อ๋อมันนี่ข้างบนนี่ว่าที่สูงมันได้เปรียบอะ เดี๋ยวนะ อยากลดดูดิ เดี๋ยวผมอยากบอกเลยตรงเนี้ย
ขึ้นง่ายไหม
มันโอ้โหพี่ตัวผมยังใหญ่หักแน่ถ้าผมขึ้นนะ ครับตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านนะครับก็ดูผลงานปลานะครับนี่ครับก็ได้มา ทั้งหมด4 แต้มนะครับ ไซส์ ปลาย่างเกลือครับไซส์นี้ครับ มัน
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า